อะไรอร่อยที่สุด
อร่อยทุกอย่าง
จริงเปล่า ราคาเท่าไหร่นะลุง
เริ่มต้นที่30 บาท
30 บาท 11 โมงครึ่งถึง6 โมงเย็นชื่อก๋วยเตี๋ยวไก่ริมโขงน่าสนใจครับน่าสนใจ อันนี้เดี๋ยวไก่มันต้องกินแซ่บๆนะ หวานเจี๊ยบอร่อย ไม่ลูกค้าเยอะขนาดนี้เลยเหรอผมไม่ตั้งชื่อริมโขงได้ไหม เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่เสียว เพราะว่านั่งอยู่ข้างทางเดี๋ยวรถเฉียวตูดไปเฉียวตูดมาไม่ชื่อ
เปลี่ยนชื่อป้ายแล้วนะก๋วยเตี๋ยวไก่เตี๋ยว
เปลี่ยนละเปลี่ยนชื่อป้ายเลยนะ เยอะนะเนี่ย40 บาทนี่คือพิเศษแต่เริ่มต้นอ่ะบางคนเนี่ย30 บาทก็อิ่มแล้ว เจอก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านหนึ่งผมไม่รู้ด้วยว่าเป็นยังไงอร่อยไหมและอยู่ข้างทางด้วยแล้วไม่รู้ว่าตรงนี้อยู่ไหนด้วยผมก็ไม่รู้ แต่รู้ว่าผมผิดหวังจากร้านพิซซ่ามาแล้วพิซซ่าเดี๋ยวผมต้องกลับมาไปดูกันก๋วยเตี๋ยวไก่อะไรก็ไม่รู้ลุง ผมถ่ายหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ริมโขงอะลุง
บ้านมาจากโขงเจียมริมโขง
โขงเจียมโขงเจียมอุบลราชธานี
ครับ ครับผม
เฮ้ยรู้คุณรู้ได้ไง
รู้จักครับเป็นพระอาทิตย์ขึ้นตรงนั้นในอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
อ๋อ เฮ้ย
อะไรอร่อยที่สุด
อร่อยทุกอย่าง
จริงเปล่ามันอร่อยอร่อยทุกอย่างจริงเปล่าครับ
ต้องลอง ทุกอย่างนะครับ
ผมขอบะหมี่เนื้อได้ไหม
ได้ครับ
เนื้อไก่เนื้อไก่ล้วนอ่ะเนื้อไก่ล้วนไก่ก็มีในตู้
ได้ครับ ราคาถูกย่อมเยาเริ่มต้นที่30 บาท
ราคาเท่าไหร่นะลุง
เริ่มต้นที่30 บาท
30 บาทปกติลุงขายแถวนี้เลยป่ะ
ขายประจำอยู่นี่ครับ
ขายตรงนี้เลย
ครับผม
ลุงมาตั้งร้านกี่โมง
11:30
ตอนเช้าเหรอถึงกี่โมง
ครับผม ถึงเย็น6 โมง
ถึงตอนเย็น6 โมงเย็น
ครับผม
โอ้ 11 โมงครึ่งถึง6 โมงเย็นชื่อก๋วยเตี๋ยวไก่ริมโขง น่าสนใจครับน่าสนใจสดเลยอันนี้ผมก็ไม่รู้เลยไม่รู้ที่มาที่ไปแต่รู้ว่าต้องมาลงมาถ่ายทำไมเราถึงมากินที่นี่ครับ มา
อะไร
เรามากินร้านนี้เหรอหรือมานั่งโดดเรียนแถวนี้หรืออะไร
ไม่เลิกเรียนเลิกเรียนแล้วค่ะ
อ๋อเลิกเรียนแล้วทำไมไม่กลับบ้านคะ
ไม่บ้านหนูอยู่แค่นี้หนูก็เลยเดินมา
อยู่ตรงนี้อ๋อเรากินบ่อยไหมร้านนี้
กินบ่อยมากค่ะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
จริงปะ
สีกลมกล่อม ก๋วยเตี๋ยว อร่อยค่ะ
อันนี้ใครกิน
หนูแล้วก็เพื่อนค่ะ
สองคนอ่ะเดี๋ยวพี่เลี้ยงอ่ะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงเดี๋ยวพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงทำไมถึงมากินร้านนี้บ่อยอย่าบอกว่าใกล้บ้านไม่เอานะ
เพราะว่าราคาถูกแล้วก็ได้
ราคาถูกด้วยได้เยอะด้วยเฮ้ยนี่ผมไม่ได้พูดนะเขาพูดเองนะมันเป็นความบังเอิญมากๆที่ผมได้มาถ่ายลุงวันนี้แต่มีคนบอกว่าร้านลุงอร่อย จริงเปล่าครับ
จริงค่ะถูกด้วยอร่อยด้วย
ถูกด้วยอร่อยด้วย
สูตรด้วยตัวเอง
ผมต้องไปลองและไปปรุงกันดีกว่านี่มะระต้องตุ๋นแบบนี้มะระต้องใส่แบบนี้นะ พริกขั่วอย่างเงี้ยเวลาเป็นพริกขั่วแบบนี้เห็นไหมมันจะมีความอร่อยอย่างเงี้ยเนี่ยเราใส่อย่างนี้เลย
โอ้โห
อันนี้เดี๋ยวไก่มันต้องกินแซ่บๆนะ
เฮ้ย
ต้องกินเผ็ดๆนะลุงมันถึงอร่อยนะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ริมโขงมาจากโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเนื้อไก่กับเลือดแต่เขามีอย่างอื่นอีกนะ โอ้ย เฮ้ยท็อป เกินคาดเขาดูอร่อยเกินคาดเฮ้ยดีเลย คือเส้นแบบเป็นบะหมี่ปกติทั่วไปนะแต่ว่าน้ำซุปเขาทำออกมาได้ดีทั้งนั้นทั้งนี้มันอยู่ที่เราปรุงรสชาติถ้าเราปรุงอร่อยมันก็ดี
พี่ครับพี่ใช่พี่พีดีแหลกป่ะครับ
ครับผม
พี่ได้พี่พีดีแหลก
ใช่ครับผมใช่เลยครับผมกดแล้วกดติดตามยัง
กดแล้วพี่
จริงป่ะกดเมื่อไหร่
จริงพี่กดเมื่อกี้ ไม่แต่ผมดูมานานแล้วผม
แล้วเรากินก๋วยเตี๋ยวไก่ป่ะ
กินพี่
จริงป่ะเดี๋ยวพี่เลี้ยงพี่ด้วย เอาพูดเล่นพูดเล่นเดี๋ยวพี่เลี้ยงเดี๋ยวพี่เลี้ยงโอเคสั่งไปลูกสั่งไปสั่งไปลูก หรือทีวีนี่แหละครับดูมานานแล้วแล้วกดรับยังกดแล้วครับกดแล้วกดเมื่อไหร่กดเมื่อกี้ หวานเจี๊ยบอร่อยเฮ้ยพวกเราจะกินอะไรบ้างสั่งเลยนะอร่อยนะ
เลย
ก๋วยเตี๋ยวไก่ริมโขง
เฮ้ยคลาสสิกนี่คลาสสิกแล้วคลาสสิก เฮ้ย เฮ้เอาถึงไหนสองเลยเหรอ
น้ำแดงก่อนน้ำแดง
ข้างหลังโคตร street
คุณเคยเห็นใช่ไหม คุณเคยเจอใครเจอเม้นบอกผมหน่อยผมเกิดทันยุคนี้ ยังมีอยู่นะยุคอย่างนี้ คนเยอะ มาชามที่สองครับบอกเลยว่าอร่อยครับปรุงเผ็ดๆเนี่ยมันสะใจ ผมไม่ตั้งชื่อริมโขงได้ไหม เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่เสียว เพราะว่านั่งอยู่ข้างทางเดี๋ยวรถจะเสียวตูดไปเฉียวตูดมาชื่อก๋วยเตี๋ยวไก่เสียว ดีมากแต่น่ากินบอกเลยแล้วราคาเริ่มต้นแค่30 บาทป้าชอบมากกว่าริมโขงอีกเนี่ย วันนี้
เสียวไก่เสียวเวลามายืนรอทาน
เห็นไหมชอบมากกว่าร้านเก่าอีก ชื่อเก่าป้าไม่ชอบผมเปลี่ยนชื่อใหม่ให้ก๋วยเตี๋ยวไก่เสียวป้าชอบเลยแต่พริกที่นี่ผมบอกนะมาถึงปรุง ระวังนิดนึงคือมีความรสชาติเผ็ดเผ็ดอยู่นะครับแต่อยากให้มาลองกินนะผมว่าราคาประหยัดด้วยบางคนไม่เคยมากินร้านลองมากินดูเยอะนะเนี่ย40 บาทนี่คือพิเศษแต่เริ่มต้นอ่ะบางคนเนี่ย30 บาทก็อิ่มแล้วรู้ยังว่าทำไมผมถึงตั้งชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวไก่เสียว คุณหันไปดูบอส เสียวไหมไม่เรียกแล้วนะริมโขงก๋วยเตี๋ยวไก่ไม่เอาแล้วนะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวไก่เสียว แล้วเจ้าของร้านน่าจะชอบ นี่ <laughs> ไม่ชื่อ
เปลี่ยนชื่อป้ายแล้วนะก๋วยเตี๋ยวไก่เสียว
เปลี่ยนละเปลี่ยนชื่อป้ายเลยนะพี่ยืนตรงนี้แล้วรถผ่านไปผ่านมาพี่เสียวไหม เสียวครับ พี่เคยกินร้านนี้แล้วใช่ไหม ทำไมพี่ถึงกินบ่อย อร่อยอะแล้วถูกไหม ถูกด้วยใช่ไหมดีแล้วพี่กินยังวันนี้ จะกินยัง กินพี่ เดี๋ยวผมเลี้ยง ลุงขายเปิดมานานยัง20 กว่าปีแล้วครับ20 <laughs> กว่าปีแล้วนะ ผมเชื่อแล้วว่า20 ปีเพราะพี่ดูจอยเขาดิ น่ารักน่ารักน่ารักทั้งร้านเลยจริงๆ เนื้อไก่กับเลือดครับผม ลุงเหมือนเดิมอีกจาน
ปังใส่ข้าวเหนียวไม่เอากะทิไม่เอารสกะทิ
โอ้ย
ไม่เอากะทิเอาวานิลาสตรอเบอรี่ช็อก
เฮ้ยโวยวายอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย จะสั่งไอติมอ่ะโอ้โห สั่งไอติมเหรอ
เอาวานิลาสตรอเบอรี่ช็อกใส่ขนมปังนี่ขนมปัง ข้าวเหนียวเลย
รถก็จะชนตูด ที่ผมบอก location ไม่ถูกเพราะว่าอะไรไหมครับเพราะว่าก็บังเอิญเจอเหมือนกันนะครับบังเอิญจริงๆครับคือลุงขายตั้งแต่เที่ยงไม่หยุดเลยเหรอ ตายแล้วไม่มีที่เก็บตังค์แล้วนะ
มันมีมูเซเว่นครับ
อย่างนี้เอาตรงว่ากินแล้วมันน่าอุดหนุนตรงไหนรู้ป่ะไม่ต้องบุฟเฟ่บุฟเฟ่อยากถ่ายนะชอบอันนั้นเราไปกินทำร้ายเขาไม่ได้ไงบางที60-70แต่เนี้ยกินกี่ชามเขาก็ได้ไปไง เผ็ดแต่มันสะใจอ่ะมันอร่อยมากคนดูมันกินแล้วมันแบบ ชอบครับ โอ้ยกากหมู อร่อย อร่อย ไม่ลูกค้าเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ต่อแถวเลยนะราคาเริ่มต้น30 บาทถูกแล้วก็ดีด้วย อยู่ซอยพึ่งมีแยก3ก๋วยเตี๋ยวไก่ริมโขงแต่ผมตั้งชื่อให้เขาใหม่เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่เสียว สั่งเลยนะพี่กินอะไรสั่งนะ ไอ้ท็อปกินบะหมี่กึ่งป่ะ ตอนแรกอ่ะบอกแล้วว่าทำไมผมถึงได้มาถ่ายร้านนี้บอกก่อนนะตอนแรกผมจะไปถ่ายร้านพิซซ่าแต่วันนี้ร้านพิซซ่าดันปิดเพราะว่าเตาก็พังขายดีจัดกำลัง fail กำลังแบบเฮ้ยจะกลับออฟฟิศแล้วใช่ไหมกำลังคิดว่า แต่ขับผ่านไประหว่างขับผ่านเจอร้านเนี้ยจอดอยู่ข้างถนนแล้วบอกเฮ้ยร้านอะไรก๋วยเตี๋ยวไก่เฮ้ยไปลองดูกันไหมผมไม่รู้ผมอยากกิน แล้วพอบังเอิญพอมานั่งกินแล้วมันเฮ้ย มันดีมันอร่อยก็เลยบอกต่อ ชอบด้วยเห็นไหมช้อนเชิญ20 ปีแล้วนะ
พี่เขาบอกว่า บางวันอ่ะรอชั่วโมงนึงแล้วต่อไปไม่รอ3 ชั่วโมง
อ๋อเคยมีคนรอชั่วโมงเลยเหรอตายแล้วครับ ถ้าเรานะครับกินอาหารรสจัดแบบนี้ฝากนิดนึงเบฟิต้าเจลลี่พาร์ทตัวใหม่สำหรับสายแซบสายซีดกินมากๆพวกนี้มันจะแบบมันจะตัวบวมได้เพราะโซเดียมเยอะใช่ป่ะเราปรุงรสอาหารรสจัดกินเบฟิต้าเจลลี่พาร์ทตัวนี้ช่วยในการขับถ่ายด้วยแล้วก็ลดบวมด้วยขับโซเดียมด้วยตัวนี้นะฮะเยี่ยมเลย รสชาติดีด้วยอร่อยด้วยแต่กินได้แค่วันละซองนะก่อนนอนเท่านั้นฝากหน่อยนะเดี๋ยวผมขึ้นช่องทางไว้ให้นะครับ จริงๆแล้ว60 บาทนี่อิ่มแล้วนะคนเราอะสองชาม
ต่อไปสองตู้นะ
หนูมากินนี่เหรอลูกจริงป่ะ หนูมากับใคร มากับพ่อเหรอลูกสั่งไปกี่ห่อ สองห่อใช่ป่ะบอกลุงเก็บตังค์ที่ผม เดี๋ยวพี่พีทเลี้ยงลูกวันนี้ขอบคุณนะครับลูก ไอติมหน่อยไอติม ขอกินนี่สักคำครับเด็บดับเผ็ดมันเนี่ย อารมณ์ดีมากแม่ค้าอารมณ์ดีอ่ะ ชอบชื่อนี้ไหม
ชอบมันตลกดี
ชอบชื่อนี้เนาะ ต่อไปนี้เปลี่ยนเลยนะก๋วยเตี๋ยวไก่เสียวนะ
เอาริมโขงเสียว
เอางี้ขึ้นว่าเสียวริมโขงเนี่ย บอกเลยว่าถ้าใครแวะมานะอันนี้คือความบังเอิญของผมจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้ว่าร้านนี้ตอนแรกผมไม่รู้เลยว่าร้านนี้เป็นไงครับพอรู้ครับร้านนี้บอกเลยครับเริ่มต้นที่30 บาทถูกมากแล้วถามหลายๆคนเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยด้วย30 บาทถูกด้วยครับก๋วยเตี๋ยวไก่เสียวที่ริมโขงเสียวที่ริมโขงอยู่ตรง อ่อนนุช30 ซอยพึ่งมี29 แยก3ครับแวะมาร้านลุงขายตั้งแต่ 11:30 นจนถึง 5 โมงเย็นหรือจนกว่าของจะหมดนะครับร้านเขาเปิดทุกวันนะครับแวะมาอุดหนุนได้ครับก๋วยเตี๋ยวไก่เสียว ที่ริมโขงครับ แวะมาครับบังเอิญแต่ดีครับไปครับฝากกดไลค์ก็แชร์ด้วยครับผม